โอเคครับก็สวัสดีพ่อพี่น้องด้วยเนี่ยวันนี้ก็มาเพื่อผม Kra Prow อีกแล้วนะครับแล้วก็มีอาจจะ <coughs> แล้วก็มาเยือน Game อ่า The Forest กันนั่นเองนะครับก็ เพิ่งเพิ่งจะซื้อเกมนี้มาเลยนะครับแหมก็มาเริ่ม cast กันเลยนะครับอันนี้ก็อะไรเนี่ยจะอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นสองอีกสามวันสี่ชั่วโมงเจ็ดนาทีนะครับห้า หกนาทีแล้ว ก็ ยังไม่ได้เข้าคงเข้าเกมอะไรเลยเนี่ยก็มาเริ่มมาเริ่ม cast กันเลยนะครับดู option อะไรแบบภาพนี้ high high หมดทุกอย่างเลยนะครับเสียงเสริมปรับเต็มนะครับโอเค ก็คงไม่ต้องปรับอะไรสตาร์ทกันเลยครับ ก็นะครับเกมนี้เป็นเกมอาจจะเห็นคนอื่น cast มาเร็วนะครับไม่คงจะเห็นเยอะโอเคก็เกมเกม The Forest นี้นะครับก็เป็นเกมแนวสไตล์ Horror Survival นะครับอ่าเป็นเกมนั่นแหละ Horror ก็ขึ้นอยู่ว่าจะต้องมีตกใจนะครับเออแบบว่าหลอนๆบรรยากาศน่ากลัวน่ากลัวนี่คือ Horror Survival คือการเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับ <coughs> โทษทีคือว่า <coughs> เสียงแบบว่า <coughs> ทุย ก็คือเสียงแบบตอนนี้ก็มีการเจ็บคอเล็กน้อยนะครับอาจจะแบบพูดได้อ่าไม่เต็มปากเต็มคำนะอาจจะแบบบางทีก็อาจจะเป็นริวก็ได้นะครับไม่แน่ก็ อาจจะมีพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้หรือไม่ก็อาจจะแบบริวจะไม่ยุ่งอะไรพวกนี้นะครับแต่บางทีแม่งก็จะโหลดเกมนานไปแล้วนะ เออค้างเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยแม่งไม่ได้ทดลอง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ทดลองเล่นเลยเลยนะครับก็ค้างเลยเนี่ย รอต่อไป เยี่ยมครับโอเคนะจุดนี้ครับมาแล้วครับโอเคครับนี่เราก็จะกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะครับ เย้นี่ลูกเรานะครับไม่บอกนึกว่าลูกลูกเครื่องคนข้างๆนะแต่ไม่มีใครด้วยข้างๆนะครับแล้วก็นอนอยู่นั่นเองนะครับข้างหน้าก็เป็น จอ แอล ซี ดี ที วี ขนาดย่อนะครับนี่เราก็คงจะอยู่บนเครื่องบินเครื่องหนึ่งนะครับอู้จู่แล้วก็อยู่ดีครับก็มีอืมมีอะไรก็ไม่รู้ว่ามีเศษแก้วมาเต็มๆเลยครับลูกเราชักครับชักทำไมครับลูกลูกไม่ลืมตาครับลูกลูกไปแล้วครับลูกไปแล้วไซไหนครับโอ้อยู่ดีเอาเครื่องบินเอาหายไปครึ่งลำเฉยแล้วเอานั่นปลาเอาปลาปลาชนเล่าปาปาชนไม่ชนไม่ชนไม่ปาลูกก้มไปแล้วครับ โอ้โหกระตุกกระตุกว่าสุดขีดเออเฮือ เอิ่ม นี่คุณต้องการสื่ออะไร ตุ้มได้ยินเสียงนะครับ โอเคอ่ะขยับได้ละ ว้าว เย้นี่มันคนป่านี่ครับ ไม่บอกนี่นึกว่าไดโนเสาร์นะเนี่ย เอาแล้วอุ้มลูกเราไปทำไมอะครับ ในเรื่องเกมนี้มันมีปะวะ ถามจริงดิ หรือว่ามันก็แค่ให้เรามาอยู่ในป่าเฉยๆ อันนี้ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ต้องไปติดตามมันเอาเอง โอเค วันนี้นะครับแอผมจะตั้งชื่อ โอ้โห แม่งเริ่มเกมไวมาก โอ้ นี่มัน โอ้โห ขวานนี่ว่า แอร์ เอ๊ะ อะไรอะ เอ่อ เก็บอะไร อ๋อ control นั่ง เก็บอะไรเก็บของวะ E เหรอ แล้วเมื่อกี้ เอ่อ Q R S T U V W X Y Z เออ เก็บของแล้ว เอาดิ รู้สึกงงๆเกมนิดหนึ่งครับ อ๋อ E เก็บของนะ ไอ E take นะครับ เอามีโองหาอะไรเก็บมาให้หมดครับ ก็อย่างว่านะครับ เกมสไตล์นี้นะ Horror Survival นี่ก็ <coughs> อ่า มีอะไรก็ต้องเก็บให้หมดนะครับ โอเค เปิด เยี่ยมครับ สุดยอด เราจะไม่ตั้งถิ่นฐานแถวนี้นะ เพราะว่ามันอันตราย เก็บหินมา นะครับ ถามว่ามันอันตรายไง อันตรายทุกตรงเลยครับ ก็คือแบบว่า โอ้โห เยส เงาเราครับ ไม่ไม่มีหัวซะด้วย ไม่โคตรหล่อเลย แล้วเงาเราถืออะไรอยู่เนี่ย อ๋อ โอ้แล้วมันหลอนเงาตัวเอง น่ากลัวชิบหาย เฮ้ย กระเป๋า เออ กระเป๋า กระเป๋า กระต่าย โอเค ช่างมันเถอะ โอเค มีเก็บใบไม้ได้ด้วย อุ้ย นก นก อืม ฟันนกตายเลย นกเก็บได้ไหมนก นก นก เอาฟันนกตายเลย ฟันนกตายเลย แล้วฟัน <laughs> แล้วฟันนกอีกทำไมวะเนี่ย อ่ะ โอเค เอากิ่งไม้มา ไม่รู้เอามาทำไมแต่เอาไว้ก่อนนะครับ ป้องกันตัวเองอะ โอเค โอ้ ของเพียบเลยครับ เก็บไม่หมดแน่เลยอ่ะเนี่ย โอ้ กระเป๋าอีกแล้วครับ กระเป๋าครับ กระเป๋า กระเป๋าครับ ก็นะครับ ไปดูรีวิวมา โอ้ ตอนนี้เป็นหวัดด้วย เฮ้ย เฮ้ย นี่มันตัวเฮ่ ไอเฮ่ เฮ่เดี๋ยววะ ไอเฮ่ เมื่อกี้เห็นแวบๆไปไหนแล้ววะ ช่างมันฮะ ปล่อยไป อย่างที่เป็นนะฮะ ไม่อาจจะเก็บอีกต่อไปนะครับ ปล่อยออกมาเลือกซ่อนเร้นนะฮะ โอเค นั่นกระเป๋า กระเป๋าเหรอ กระเป๋าเหรอ เออ โอเค เยี่ยมครับ กระเป๋าใช่ไหม กระเป๋าใช่ไหม ดูเหมือนว่ากดแท็บน่าจะดูของไม่ใช่ กด I บอกว่า เยี่ยม I ยิงด้วยครับ โอเค มีเนื้อกระต่ายด้วย ไอ้ย่า โอเค แล้วก็มียาอยู่นะครับ มีโซดา มีขนมอยู่นะ สแน็ค แล้วก็มีหินอยู่นะครับ เยอะอยู่พอสมควร แล้วก็มีไม้ มีหนังสือ หนังสือทำอะไรได้วะ หนังสือก็เอาไว้อ่านสินะ ก็คงเป็นวิธีคราฟของนะครับ เขาว่าเกมนี้เขาสร้างบ้านได้ยากมาก คราฟของก็จะคราฟอะไรได้นี่ลำบากเหลือหลาย มีการคราฟเรือด้วยเวย โอเค ช่างมัน เก็บไม่ได้แล้วแน่เลยกระเป๋าเต็ม โอเคครับเราจะย้ายทิศฐานนะฮะ ผมคิดว่า โอเคว้าว เออเออ กระท่อมอะไรอะเราไปดูกันดีกว่า อืมผมว่ามันคงไม่ใช่เรื่องดีนะครับ เกมนี้นะแบบว่าเป็นเกมที่กราฟิกใช้ได้เลยอะและผมมันปรับไฮด้วยนะเออใช้ได้อยู่ โอเค B เหรออ๋อ B คืออ่านนะครับ <coughs> เยสมีกระดูกด้วยผมว่าคงไม่ใช่เรื่องดีที่เราจะอยู่แถวนี้นะครับเราว่าเราไปดีกว่านะฮะ เกมนี้เราจะได้เปรียบในการถ้าสมมติใครเล่นมาก่อนแล้วอู้ ฝนตก ต้องหาที่พักแล้ว ฝนตกฝนแม่งแทบมองไม่เห็นเลยฝนเฮ้ยนี่มันตัวเฮ่ เก็บไอ้เฮ่ก่อนนะครับไม่ได้เราต้องมีอาหารสำหรับกินคืนนี้ เนื้อเฮ่ได้มาแล้วโอเคครับไป โอเคครับถ้าสมมุติเราเจอสัญลักษณ์นี้นะแปลว่าเป็นสัญลักษณ์ของคนป่านั่นเองนะครับดังนั้นเราจะไม่อยู่ใกล้มันทำลายได้ไหมทำลายได้ไหมทำลายได้ด้วย ทำลายได้ปะทำลายได้ปะวะยึดเขตอะยึดพื้นที่ไม่ได้ ไปดีกว่า ก็คือว่านะครับเราจะต้องอยู่ห่างจากที่นี่เอาไว้นะฮะการเอาชีวิตรอดในคืนแรกของ Kra Prow จะเป็นยังไงนะครับ <laughs> ก็ก็ต้องติดตามกันต่อไปสัปดาห์หน้าทุยไม่ใช่ โอเคหินเก็บไม่ได้แล้วลืมไปกระเป๋าเต็ม หาที่อยู่อาศัยก่อนนะครับ ถ้าที่ผมดูนะผมคิดว่าอยู่แถวๆแบบว่าเอิม โอ้มันฟ้าร้องเลย อยู่หาถ้ำอยู่ไม่ไม่ถ้ำก็ได้อาจจะเป็นแบบ ชายหาดนะครับกำลังดีนะฮะ แบบว่าก็คือเกมนี้ถ้าเราเจอคนป่านะครับมันจะเป็นอะไรที่แบบ ไม่ดีเลยนะครับ เออนั่นแหละ เขาว่าอ๋อมีการเหนื่อยด้วยไหมโอเคเพิ่งสังเกต เขาว่าเกมนี้นะครับก็คือถ้าแบบว่าเราเจออะไรอะไรพวกนี้อะไรที่แบบว่า โอเค เก็บอะไรวะเนี่ยเยี่ยมคืออะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อนนะครับใบบงใบไม้ไอไปสมุนไพรก็ได้ทำยงทำยาอะไรพวกนี้เออ เฮ้ยแต่ตรงนี้ก็น่าอยู่นะเนี่ย ดูดิ เฮ้ยแต่มันตัดต้นไม้ยากอะครับไม่ได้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  อืมตรงนี้น่าอยู่มาก นะครับแต่มันทำเลลำบากไปหน่อย <coughs> เกมนี้นี่ถ้าสมมติเราเราไม่เจอคนป่านี่จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับแบบว่าเราจะได้เปรียบในหลายๆด้าน เกมนี้นี่ถ้าเราไม่มีอาวุธพร้อมนี่นะครับเราจะไม่สามารถสู้กับมันได้ถามว่ามีขวานสู้ไม่ได้หรือยังไงใช่ครับสู้ไม่ได้เลยนะครับ โอ้นก บางทีปรับภาพสวยมันก็ทำให้มันน่าอ้วกนะเนี่ย สร้างบ้านแถวนี้ไหม เออแถวนี้ก็ได้นะ อันนี้จริงอ่ะ อยู่ใกล้แม่น้ำนี่ด้วยเฮ้ยรู้ว่าไปฝั่งนู้นดีวะ เอ่อฝั่งนี้มันมีคนป่า ไหนลองตรงไปอีกหน่อยอะว่าทำเลเป็นไงนะครับ เหนื่อยเลยเหนื่อยง่ายจังน่าจะมีการ up skill อุ้ยนี่มัน rainbow นี่ว่ะ โอ้มองเขียวมองแดงกลายเป็นมอง rainbow เนี่ยไม่ใช่ โอเค ตัดสินใจแล้ว ทางนู้นดีกว่า ไม้เยอะกว่าเอ้ยแต่ไม้เยอะกว่าคนป่าก็ต้องเยอะกว่า แต่ทางนี้มันดูเป็นทางลาดชันยังไงไม่รู้อ่ะผมโอ้นี่มันแค่คนป่าอีกแล้วนี่ว่า เห็นไหมเจอสัญลักษณ์นี้นะครับไม่ไว้วางใจนะครับแปลว่าต้องมีคนป่าอยู่แน่นอนนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะย้ายไปฝั่งนู้นนะครับโอเคครับเยี่ยม ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราจะออกห่างจากคนป่ามากสุดนะฮะ อยากหา ทำเลชายหาดอยู่มาก เขาว่าเกมนี้ว่ายน้ำอยู่น้ำหายนั่นไงใช่จริงด้วย โอ้ แล้วทางนู้นก็บ้านคนป่านี่ว่ะ โอ้แม่งเอ้ย อยู่ไหนดีวะ วันแรกไม่หาทำเลก็ยากพอสมควรเลยครับ รู้สึกยิ่งไปทางเลยยิ่งจนมุมนะนั่นมันยอดเขาเอเวอเรสต์หรือเปล่าวะ สูงลิบตาเลยทีเดียว ไม่เอาอะไรเราไม่พร้อมบวกตอนนี้ครับมันเป็นเกม Horror Survival นะครับดังนั้นมันบ่งชัดได้ว่านะครับ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเค ไปไหนต่อดีแถวนี้ไม่มีไม้เลยนะฮะแต่มีหุบเขาด้วยเหมาะกับการซ่อนมาก อืมใช้ได้เนี่ยโอ้โหใครว่าคิดได้ขนาดนี้ไม่มีอีกแล้ว ต้อง Kra Prow คนเดียวเท่านั้น ที่จริงอยู่บนยอดเขาก็ก็ดีเหมือนกันนะครับยอดเขาสูงๆเลยอะ แต่พอจะมีเอ้ยโอ้โหทางนี้มีบ่อน้ำด้วย เฮ้ย เอ้ย อ้าว มันดำน้ำได้เลยเว้ย เยสตรงนี้แหละผมตัดใจแล้วอยู่ตรงนี้แต่แม่ง เอ่มขึ้นจากน้ำยังไงอะครับ เฮ้ยนี่มันอุปกรณ์ตกปลานี่ว่า โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เนี่ยจิ้มได้ด้วย เออแทงแทงจิ้มจิ้มนะครับแต่ตอนนี้ขึ้นข้างบนไงเนี่ย โอเคขึ้นได้ละ โอเคครับอยู่ตรงนี้แหละมีบ่อน้ำด้วยเอาไว้เอาไว้จิ้มปลาแล้วกันนะครับเรามีอุปกรณ์จิ้มปลาแล้วโอเคเลยนะแล้วก็จะเริ่มสร้างทำเลตรงนี้เลยนะครับ ต้องใช้อะไรบ้างวะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค อันนี้ก็นี้อะไรเนี่ยเขาฟืนหรือเปล่าวะฝนตกอีกแล้ว นี่มันเนื้อกระต่ายเนื้อเฮียเนื้อเฮียหนังนี่มันหนัง หนังตัวเฮียนะครับนี่ถ่านไฟฉายนะครับแต่ไม่มีไฟฉาย เฮ้ย นี่เป็นสมุนไพรเป็นยาอ่ะ เราจะเริ่มสร้างกระท่อมมาแล้วครับ อืม ฟืนก่อนเลยไหม ฟืนก็จำเป็นนะ อันนี้จริงอ่ะ เอ่อ เอ้ย นี่ที่เก็บไม้ต้องใช้ เออ ต้องใช้ ต้องใช้ เก็บไม้ไปข้างๆเนี่ยนะ เก็บไม้ไว้ตรงนี้ดีกว่า E E E โอ้ มีแค่นี้นะ หมดแล้วเหรอ แล้วเราจะกลับไปถือนี่ไงวะ เออ ได้แล้ว โอเค โอเคครับ เราก็จะไปหาไม้กันต่อนะครับ มาทำเป็นที่เก็บไม้ก่อน เราจะได้แบบว่าสร้างบ้านได้สะดวกสบายขึ้นหน่อยนะครับ จะมืดแล้วด้วยคืนนี้ แม่ การหากิ่งไม้คงไม่ง่ายที่คิด เอ้ย อ๋อ ไม่มีอะไร ผมตกใจมองอันนี้แปลกๆ นึกว่าแบบว่ามันเป็นแบบนะครับ กระท่อม กระท่อมคนป่า โอเค ได้กิ่งไม้มาแล้ว ได้กิ่งมาอีกสองอันนะครับ ต้องขาด ต้องใช้ทั้งหมดสิบเอ็ดอันนะครับ อืม เยี่ยม ถ้ามันจะหายากขนาดนี้นะ เอ้ย ต้นไม้ตัวนี้ต้นเล็ก น่าตัดได้ง่ายหน่อยนะครับ อาจารย์ อู้จุกกุกอู้จุกกุกเบเบื่อเอือตัด ตัด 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 เอา ตัด ตัด นี่มัน ตัดสิ โอ้ ไม่ตัดแม่งแล้ว โอเค รู้ เราต้องหากิ่งไม้ก่อนเว้ย เอา เอาต้นไม้ไปก็ไม่รู้จะทำอะไรได้ เฮ้ย กิ่งไม้เต็มเลย เฮ้ย กิ่งไม้เว้ย โอ้ โอ้ มีกิ่งไม้ตรงนี้สบายครับ โอ้ย แต่แม่งภาพแม่งปวดหัวว่ะ ผมรู้คนอื่นก็ปวดหัวเหมือนกัน เข้าใจ คนเล่นเนี่ยปวดหัวเลย ตัดดิ เออ โอเค เอาเก็บ เก็บ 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 อ๋อ หรือว่า อ๋อ มันเก็บได้แค่นี้นะ โอเค โอเค เข้าใจละ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาเอาใหม่แป๊บนึง เฮ้ย กระเป๋าก็เต็มง่ายเกิน <sighs> โอ้ โอเค วาง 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 สามอันเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมครับ เราจะได้ที่เก็บท่อนซุงเลยนะครับ พอเราเก็บท่อนซุงได้ เราก็จะเอาท่อนซุงมาสร้างบ้านได้อย่างง่ายดายนะครับ โอเค เต็มเลยเว้ย ครบแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราเก็บไปเผื่อเผื่อบ้างก็ดีครับ เก็บไปให้มันเต็มอ่ะ เออ โอเค เก็บกี่อันแล้ววะ เก็บเต็มแล้วครับ อุ้ย มือ มือดำเฉยเลยเว้ย เออ เขาว่าเกมนี้มีโอกาสที่แบบติดโรค เอ้ย low energy นะครับ หมายความว่า อ๋อ หิว แย่ละ ต้องสร้างแคมป์ไฟเลยอะ เพื่อที่จะแบบ อ่ะนะ แต่แถวนี้มันอากาศดิบชื้นมากอะครับ ได้ละ low energy แป๊บนึงโอเค สร้างแคมป์ไฟก่อนนะ เพื่อที่จะเผาอะไรได้นะ ไฟพิษ อันนี้บอกว่า อันนี้ basic เอา basic ก่อนแล้วกันจะได้ craft ง่ายๆไหมเอ้แต่อันนี้ก็ดีนะ อันนี้มันสร้างได้ยืนยาวดีอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแถวนู้นมีถ้ำด้วยอะเอาอยู่ในถ้ำดีกว่า เออ นั่นแหละ อยู่ใต้โขดหินนะ เราพักใต้โขดหินแล้วเรามาสร้างบ้านแถวนี้ น่าจะดูดีกว่า โอเคครับ เยี่ยม มันเป็นโขดหินแน่นะ โอเค โอ้ ถ้าโขดหินมึงจะเล็กขนาดนี้เนี่ย โอ้ย เราจะแบบเป็นถ้ำๆแบบเป็นอุโมงค์ลับหน่อย เออ แบบว่าฝนตกไฟมันจะได้ไม่ดับอะไรเงี้ย โอ้ แม่งพึ่งพาไม่ได้เลยครับ เฮ้ย ตรงนี้ก็ได้นะ แต่มันก็ลึกไปดี เป็นหลุมเลย ตรงนี้เหรอวะ เอ้า เป็นไงเป็นกันนะครับ แอบแอบอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ย เอาดีป่าวะ เฮ้ย มันท่อนไม้นี่มา ตรงนี้เหรอวะ โอเค วางไป อี ปับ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 ขาดอะไรเนี่ย หินสองก้อน โอเค ไปหาหิน โอ้โห หินเพียบเลย เยี่ยมหนึ่ง สอง สาม เก็บเผื่อไว้ สี่ อีกอันหนึ่งห้า โห low energy แล้ว พลังงานจะหมดแล้วครับ ไหนจะค่าความหิวอีก เยอะแยะหมด โอเค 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 อย่างน้อยเราก็มีอาหารสำหรับคืนแรกแล้วนะครับ ให้ตายสิ เยี่ยมได้แล้ว จุดไฟ สุดยอด ไฟเผาได้ด้วย แล้วเราจะเอาไงต่อกับการ ทำไมกดที่ไฟมันจะมีอะไรวะ อ๋อ เป็นฟืน เป็นฟืน อ๋อ เป็นฟืน โอเค เป็นไม้เป็นฟืน จะเผาเนื้อ ต้องคราฟหอซี่ซี่ เยี่ยม ย่างได้ดิ ย่างได้แล้ว ฟืนเผาแรงๆ เผาแรงๆ เฮ้ย ไม้ เฮ้ย อย่ามึงหิวดิ ไม่ต้องมาเฮ่อเฮ่อตอนนี้เลย เฮ้ย เนื้อเราจะหมดแล้ว เอ้ย เรากินนี่ก็ได้นี่หว่า เออ กินไปก่อน โอ้โห เพิ่ม อือหือ ลุงนี้กินตั้งนานแล้ว เผาทำไมเสียเวลาวะเนี่ย เฮ้ย โอเคครับ เราก็ได้เนื้อนี้มาแล้ว แล้วก็ให้มันเผาไปก่อนนะครับ จังหวะนี้เราก็ถือขวานไปตัดต้นมงต้นไม้ทำฟงทำฟืนก่อนเลยดีกว่า โอ้ย เป็นไม่ได้เกมนี้แม่งอย่าวิ่งเลยครับ แม่แห เหนื่อยง่ายเจ๊ง อ่อนแอฮะ อย่าให้เราเข้าไปอยู่ในเกมนะครับ โอ้โห วันเดียวแหละ ตาย ชัวร์ ตัดไม้ต่อครับ เกมนี้โหกราฟิกนะว่าใช้ได้อะติดว่าบั๊กเยอะไปหน่อยอะครับแต่ว่ามันตัดต้นไม้ได้สมจริงมากนะครับ ตรงล็อกดิเฮ้ยเออ เฮ้ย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 ล้มล้มทางไหนวะทางไหนวะ โอเคครับต้นไม้สูงนี้ได้สักห้าหกท่อนได้มั้ง ตูม ปิงเกิดเป็นโกโก้คันแบกได้หนึ่งสองสาม ไม่แบกได้สองท่อนนะครับ โอเคโอเคเอาไปวางก่อน ไป คืนแรกเลยยังไม่เจอคนป่าเลยนะว่าดีแล้วเรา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 เก็บท่อนซุงไงอะ อ๋อ C อ๋อเวลาเราใช้แล้วกด E นะครับอืมโอเคใช้ได้ใช้ได้ เราคิดถูกที่เราเก็บอันนี้ก่อนนะไปแบกอีกสองท่อน โอเค ปวดหัวว่าภาพนี้มึงลายตาลายตา โอ้ย แล้วมันที่เราตัดต้นไม้เมื่อกี้มันอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่โอเคมันล้มไปทางด้านนู้น นี่ไงต้นไม้ ท่อนหนึ่งอะอีกท่อนหนึ่งอยู่ไหน โอ้กิ้งมานี่แล้ว อ้าวกำ โอ้ปวดหัวหนึ่ง ภาพแม่งลายตาจัดเอาปรับเป็นมีเดียมก็พอมั้งครับไม่ต้องไฮเลยค่ะนะหรอกโอเค continue ดีขึ้นหมดวะก็น่าจะดีขึ้นแหละมั้งครับโอเค แต่มีเดียมรู้สึกว่าจะดูสดชื่นกว่านะ บางทีภาพสวยแม่งก็อันตราย <coughs> โอเคครับวาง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  มันบรรจุได้กี่อันวะ เกมนี้ไม่ธรรมดาจริงครับ จะให้ธรรมดาได้ไงล่ะซื้อมาตั้งสี่ร้อยนะฮะ บ่นอะไรของเราวะเนี่ยเออให้ตายสิโอเคครับอีกท่อนหนึ่ง หมดเลยไหม นั่นก็หินนะโอเคครับไปหมดละ เฮ้ยอะไรอะไรกด E แป๊บๆอ๋อสติ๊ก เราทำการอ่ะจะทำทำการเว้ยทำการทำการคราฟของต่อนะครับเพื่อที่จะนะ โอเคได้มาสี่ห้าท่อนได้ละ คราฟอะไรต่อดีวะ แคมป์ไฟเรามีแล้วพูดถึงเราตั้งแคมป์ไฟแถวนี้เลยก็ได้นะสร้างบ้านเลยไหมโอ้ใช้ไม้เยอะมากไม่ไหวไม่ไหว อันนี้ใช้สี่ท่อนเองแต่มันคืออะไรเนี่ย คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเนี่ย อืมอันนี้ก่อนไหมกระท่อมเล็กๆนะครับ ใช้ด้วยกิ่งไม้ เฮ้ยอันนี้เป็นหน้าต่างครับบ้านเองเลยเว้ย ไม่ธรรมดาเว้ยเออเว้ยใช้ได้ใช้ได้น่าสน โอเคน่าสนอยู่น่าสนนี่เป็นบันไดครับอือหือสุดยอดสุดยอด อันนี้คาเป็นคาบ <laughs> อันนี้คาเป็นบ้านเลยโอเคแต่เรายังไม่เอาเราเอาอันเล็กๆ โอ้แต่ก็เล็กไปไม่เอาเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบครับไม่เอาไม่เอา R ใช่ไหม R เอ้ยเราไม่ได้จะหมุนเนี่ยเราจะไม่เอาอ่ะจะ cancel อ่ะ cancel ไงอ่ะ เออไม่เอาอ่ะก็จะ cancel อ่ะก็ใจไป โอเคเอาเป็นครับอันนี้แล้วกันอันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ ครับครับไปก่อนเถอะครับ อี ใช้ไม้แปดอัน โอเคหินครบแล้ว นะครับ คืออะไรบ้างไม่รู้นี่เล่นแบบงงๆเลยกัน แล้วมันจะดูวันดูคืนยังไงวะ งงมากเลยนกเหรอ ดูวันดูคืนก็ดู <laughs> ดูวันดูคืนก็ดูไม่เป็นนะครับแย่จัง อาจจะ ใครมาโทรมาวะแป๊บนึงครับอ่ะโอเคมาใหม่ละอัดใหม่ไม่ได้อัดใหม่ <laughs> กัดต่อจากเดิมแหละเก็บของเก็บของ หินเก็บไม่ได้แล้วเหรอวะกระเป๋าเต็มหรือยังไงเนี่ยจะเก็บ stick อ่ะเออ เก็บ stick ก่อนนะในจุดนี้นะครับ หินเก็บไม่ได้แล้วอะ stick เก็บไม้เก็บ stick เออ เออ เยี่ยมเยี่ยมมึนหัวชิบหายเลยเดินดีๆเป็นใช่ไหมฮะ เฮ้ยอาติดอะไรวะ โอ้อยากแบบมองมองแต่ข้างบนฟ้าเพราะว่าภาพมันสวยกว่า แบบว่าวิ่งแล้วไม่งงดีอ่ะนี่ภาพแบบดูงงๆยังไงไม่รู้ แปลกๆอ้าว ขาดอะไรวะเนี่ย Getting lock คืออะไรอ่ะ อ่ะได้เท่านี้ใช่ไหม อ๋อคืออันนี้นี่เอง โอเค คิดถูกแล้วที่เราเอานี่ไว้แต่นี้เอาไว้สร้างทำอะไรวะ ก็ไม่รู้นะแต่ต้องใช้ต้นไม้ทั้งสามต้นโอเคสามต้น โอเคต้นนี้แล้วกันใหญ่เอ้ยต้นนี้ที่เราตัดค้างไว้นี่หว่า ให้มันจบกันได้สารต่อโอเคค่ะละ ต้นแค่นี้จะออกมา เป็นสติ๊กทั้งนั้นเลย ต้องต้นใหญ่ๆอย่างนี้ครับเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบเข้าใจ อ่ะตัดไป S S S เกมนี้นะครับของอะไรไม่ต้องใช้ความอดทนสูงมาก จริงๆกว่าจะคราฟอะไรได้แต่ละอย่างนี่โอ้ยแทบจะบ้าตายเออขาละ ล้มดิมาทางไหนวะอ๋อทางนี้นะครับ ตุ้มเกิดเป็นโกโก้ขัน ไม้ถึงกับเด้ง โอเคสองต้นเสร็จแล้ว อุ้ยมืดแล้ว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 อันตรายอันตราย มืดแล้วอ่ะมืดแล้วอ่ะ โอ้ย เหลือต้นเดียวเองอ่ะแต่มันมืดแล้วอ่ะเรากลับแคมป์ไฟกันดีกว่าครับอันตรายอ่ะ ไม่เอาไม่ไว้วางใจ โอเค กลับแคมป์ไฟไป ตัวจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างสักหน่อย โอเคครับ เอ้าแล้วเนื้อกระต่ายเราอ่ะอยู่ไหนอ่ะได้ยังอ่ะ หรือว่าต้องใช้ไม้มาจิ้มวะแป๊บนึง มันเปลืองใบไม้ไหมเนี่ยอ๋อมีห้าสิบสี่อันโอเคไม่เป็นไร สติ๊กจิ้มไหมต้องจิ้มเปล่าวะ อุ้ยกันได้ด้วย จิ้ม จะกินยังไงอ่ะ เอาโอ้อ่ะ เงื้องงแป๊บต้องใช้นี่จิ้มอ่ะ เฮ้ยอันนี้เก็บไว้ดิเออหล่นทำไมเรา เอา เอามีการถือขวานพร้อมกับถือไม้ด้วยเอาตายแล้วเกม ไม่เป็นไรเราเราจะไม่โทษเพราะมันยังอัลฟา นะครับ อืมคืนนี้ครับแม่ กินกินเนื้อนี่ยังไงวะอยากกินแล้วหิวอ่ะ อยากกินเนื้อไอเฮ่อะเอาเผาไหมเอาสองตัวเลย ต้องใช้อะไร getting lock อ๋อนี่มันไม้นี่มา low energy อีกแล้วต้องใช้พลังงานแล้วต้อง เฮ้ยอันนี้ก็ยานะครับ low energy กินนี้ไปก่อนแล้วกันนะ โอเค เพิ่มสเต็มเชียว เฮ้ย อันนี้ทำอะไรได้อะเฮ้ยเป็นเกาะเว้ย เออใช้ได้ใช้ได้ได้ยังว่ายังดีอยู่ นะครับ อีทได้แล้ว เชดแต่ของเรายังเต็มอยู่อ่ะกินไปเถอะ กำไม่เพิ่มสถานะอะไรเลย <laughs> เพราะไม่ยังเต็มอยู่นะครับ โอเคไหนๆก็มืดแล้วนะครับก็โอ้โหท้องฟ้าสวยมากนะครับวันนี้เราจะออกไปแตะขอบฟ้าทุย โอเคก็จบ part แรกกันเพียงเท่านี้ก่อนนะแล้วเจอกัน part ต่อไปครับ See you again yesterday เออไม่ต้อง yesterday หรอก <laughs> เดี๋ยวซ้ำกับพี่เอกนะครับโอเคก็ see you again นะเย้เฮลแล้วเจอกันนะผมบ๊ายบาย